สวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีพี่น้องทุกๆ ท่าน มื้อนี้บ่าวโบ้อยู่ที่นี่ฮะ ส่วนตัวมื้อนี้บ่าวโบ้อยู่ที่นี่ฮะ ตำบลสายทอง อำเภอป่าโมกนะฮะ จังหวัดอ่างทองครับผม ครับผมนะฮะ รูปปั้นองค์พระนเรศวรมหาราชนะท่านผู้ชมนะฮะ เป็นรูปปั้นที่มีองค์ใหญ่นะฮะ อยู่ที่อ่างทองนี่เองพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เป็นลานอิสรภาพนะฮะ 109 นะฮะ เป็นสถานที่ที่บ่าวโบ้ตามหาเนาะพี่น้องเนาะ ตามหาตั้งโดนตั้งนานเนี่ยว่าอยู่ไส ตอนนี้บ่าวโบ้ก็เลยค้นพบเจอแล้ว พบพ้อแล้วกับสถานที่ที่บ่าวโบ้เองอยากมาแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ด้านหน้าของบ่าวโบ้ก็ถือว่าเป็น โอ้โห องค์พระนเรศวรนะ องค์พระนเรศเนาะพี่น้องเนาะ องค์พระนเรศวรมหาราช ว้าว เดี๋ยวบ่าวโบ้จะไปหาที่จอดรถก่อนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สถานที่จอดรถก่อน ค่อยมาถ่ายภาพบรรยากาศฝากต้อนทุกท่านอีกเทื่อนึง อีกเทื่อนึง ครับ สำบายดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าเดินทางมาในสถานที่สำคัญของประเทศไทยอีกสถานที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่ตำบลสายทอง อำเภอป่าโมกนะฮะ จังหวัดอ่างทองนั่นเองท่านผู้ชมครับ ด้านหลังของบ่าวโบ้ก็ถือว่าเป็นรูปปั้นองค์พระนเรศวรมหาราชเนาะพี่น้องเนาะ เป็นรูปปั้นและก็เป็นองค์ที่มีบุญคุณหรือว่ามีเรื่องราวความเป็นมาสำคัญต่อประเทศไทยเนาะ เป็นผู้กอบกู้บ้านเมืองก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมครับ บ่าวโบ้ก็ถือว่าจะเดินทางเข้าไปด้านในสถานที่แห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าอยู่ตรงลานพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ลานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว น่าตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้บ่าวโบ้ได้มีโอกาสมาจังหวัดอ่างทองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวโบ้สิย่างขึ้นไปเบิ่งด้านบนพี่น้องเอ๋ยนะ องค์ที่อยู่ตรงกลางเนาะพี่น้องเนาะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะ อิสรภาพของอยุธยา โอ้ ท่านผู้ชมครับ องค์พระนเรศวรเพิ่นคือจั่งเทอิหยังลงมาสักอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ไปทางด้านขวามือบ่าวโบ้ก่อนก็แล้วกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะ ยุทธหัตถี ໂອ້ໂຫ ຄວາມສູງປະມານ 15 เมตรเด้อพี่น้อง ໂອ້ ຍຸດທະຫັດຖີນີ້ຄືເພິ່ນຊິອອກເສິກບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ອາກາດຖືວ່າຄ່ອນຂ້າງຮ້ອນເລີຍທີດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍເນຍ. ອົງກາງບ່າວໂບ້ກໍຖືວ່າໄດ້ເຂົ້າໄປຮັບຊົມແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງດ້ານຊ້າຍນະຮະ ຈະເປັນສົມເດັດພະນະເລສວນອີກອົງໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຖືວ່າເປັນອົງພະແສງນະຮະ ພະແສງປືນຕົ້ນຂ້າມແມ່ນ້ຳສະໂຕງວ່າຊັ້ນ. ວ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງົດງາມຫຼາຍ. ພະນະເລສວນເພິ່ນກໍຖືປືນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໜ້າຈະເປັນປືນທີ່ເພິ່ນຍິງຂ້າມແມ່ນ້ຳສະໂຕງວ່າຊັ້ນ. ຝັ່ງນີ້ກໍຈະເປັນ ໜ້າຈະເປັນລອງເທົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂອງພະນະເລສວນ. ສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນຍ ໃນຫຼວງນະຮະ ລັດຊະການທີ 10 ເພິ່ນກະໄດ້ມາທຳພິທີເປີດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກ່ອນໜ້າ. ຖັດຈາກຮູບປັ້ນອົງພະນະເລສວນພີ່ນ້ອງເອີຍເນຍ ທາງດ້ານຊ້າຍກະຈະເປັນສະຖານທີ່ກາບໄຫວ້ຂໍພອນອົງພະນະເລສວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວບ່າວໂບ້ຈະເຂົ້າໄປເບິ່ງດ້ານໃນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າມີສິ່ງທີ່ໜ້າສົນໃຈອີ່ຫຍັງແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສ່ວນຕົວແລ້ວກໍບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ. ບ່າວໂບ້ກໍຖືວ່າກາບໄຫວ້ໄປກ່ອນໜ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. เป็นรูปปั้นที่ทำด้วยทองเหลืองนะครับท่านผู้ชมครับ ทุกท่านครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นนะฮะ พระพุทธรูปองค์ปั้นเนาะพี่น้องเนาะ ครอบครัวของพระนเรศวรมหาราชเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นครอบครัวของพระองค์พระนเรศวรมหาราช เป็นทองเหลืองทุกพระองค์นะครับ งดงามนะครับ งดงาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เห็นสีขาวๆ นี่ก็คือองค์พระบาทของพระนเรศวรนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนตัวบ่าวโบ้เองแหละก็บ่เก่งข้อมูลในเรื่องราวเนาะพี่น้องเนาะ องค์รูปปั้นที่เห็นอยู่ด้านหน้าทั้งสามพระองค์นี้ก็คือนะครับ อ๋อ ตรงกลางก็จะเป็นองค์ที่ประกาศอิสรภาพท่านผู้ชมครับ น่าจะเป็นเทน้ำลงดินนะท่านผู้ชมครับ องค์ขวามือก็ทรงผงาวขึ้นขี่หลังช้างต่อสู้กับข้าศึกนะท่านผู้ชมนะ รับชัยชนะ ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นองค์พระแสงปืนโต้งเนาะพี่น้องเนาะ พระองค์พระนเรศวรก็ยิงปืนนะฮะ ยิงปืนข้ามแม่น้ำสะโตงนะฮะ ก็ถือว่าประกาศชัยชนะเลยพี่น้องเอ๋ย สามพระองค์ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ของเอกชนครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นจะสร้างนะฮะ สร้างถวายในหลวงนะฮะ รัชกาลที่ 10 ท่านผู้ชมครับเนี่ย จุดนี้ก็ถือว่าเป็นมูลนิธิแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จะมีการสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะฮะ องค์หนึ่งนะท่านผู้ชมครับ องค์ที่มีความสูงเนี่ย 109 เมตรท่านผู้ชมครับ ร่วมบริจาคได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสร้างเป็นรูปปั้นองค์พระนเรศวรเพื่อถวายนะฮะ ถวายในหลวงรัชกาลที่ 10 เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ถือว่าสามารถเข้ามากราบสักการะขอพรได้เนาะพี่น้องเนาะ ร่วมทำบุญนะฮะ ร่วมทำบุญสร้างองค์พระนเรศวรองค์ใหญ่ เอา แล้วบ่าวโบ้จะย่างเข้าไปด้านฝั่งซ้ายมือ ไปชมบรรยากาศด้านใน โอ้โห ขนลุกเลยทีเดียวพี่น้องเอ๋ย เข้ามาแล้วเนี่ย สถานที่ของ ของท่านนะฮะ ของท่านที่เป็นเจ้าของนะฮะ สร้างมาเพื่อถวายในหลวงนะฮะ แล้วก็เทิดทูนนะฮะ องค์ราชัน เทิดทูนองค์พระนเรศวร ฝั่งนี้ก็จะเป็นครอบครัวของท่าน โอ้โห ບ່າວໂບ້ມັກຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ຂົນລຸກເລີຍທີ່ໄດ້ເຂົ້າມາ. เป็นองค์ที่ทำด้วยทองเหลืองนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ฝั่งนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานท่านผู้ชมครับ เป็นลาน แล้วก็จะมีรูปควายไทยที่สมบูรณ์แบบเลยพี่น้องเอ๋ย คือลานแห่งนี้นะฮะ ตามความเชื่อของບ່າວໂບ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນຈະບັນທຶກໄວ້ວ່າເປັນລານອິດສະຫຼະພາບ ก็คือลานที่ประกาศอิสรภาพเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่อ่างทองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ฮะ อยู่ที่จังหวัดอ่างทอง ก่อนหน้า ບ່າວໂບ້ໄດ້ເກີ່ນໄປກ່ອນໜ້າແລ້ວວ່າຢູ່ຈຸດໃດ ເປັນສະຖານທີ່ຂອງເອກະຊົນນະຮະ ທີ່ເພິ່ນສ້າງເປັນມູນນິທິ. ວ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີເລົ່າເລື່ອງລາວຄວາມເປັນມາເນາະ ມີນາຍຈັນໜວດຂຽວນຳແດ່ มีวีรชนผู้กล้าของไทย ເຫັນແລ້ວຂົນລຸກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ບ່າວໂບ້ເອງກໍຖືວ່າຢາກໃຫ້ມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢາກໃຫ້ມາສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ ຮັບຮອງວ່າຖືກໃຈແຮງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂົນລຸກເລີຍເມື່ອໄດ້ເຫັນ. ທ່ານຜູ້ຊົມຄັບນະຮະ ບໍ່ໜ້າເຊື່ອວ່າຈະມີສະຖານທີ່ແບບນີ້ໃນເມືອງໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນສະຖານທີ່ ແລະກະຄວາມເຊື່ອຂອງນະຮະ ຜູ້ທີ່ນະຮະ ສັດທາໃນຕົງອົງພະນະເລສວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. สถานที่แห่งนี้นะฮะ อยู่ที่ตำบลสายทองนะฮะ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองครับ ງົດງາມຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ງົດງາມອີ່ຫຼີນະຮະ. ໂຫ ບ່າວໂບ້ເອງກໍຖືວ່າ นับว่าเป็นบุญเนาะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดงานอยู่แถวจังหวัดอ่างทองเนี่ย ขับรถผ่านกลายนะครับ เห็นองค์พระนเรศวรเนี่ย องค์สูงๆ พี่น้องเอ๋ยเนี่ย รู้สึกว่านะฮะ รู้สึกว่ามีอีหยังดลใจเนาะพี่น้องเนาะ ให้เข้ามากราบไหว้เนี่ย องค์พระนเรศวรอยู่จุดนี้เนี่ย บ่าวโบ้เองก็ตามหาจนเจอจนพ้อเนาะพี่น้องเนาะ มักหลายพี่น้องเอ๋ย มักหลายเนี่ย ศรัทธาหลายเนี่ย โอ้ย บ่าวโบ้เองก็ถือว่าได้เบิ่งในหนังเนาะพี่น้องเนาะ ในหนังในละครเนี่ย แต่ว่าบ่ฮู้เรื่องราว ถ้าบ่าวโบ้เองเกริ่นผิดเกริ่นถูกต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะ ด้านซ้ายมือก็เป็นองค์พระนเรศวรที่ยิงปืนข้ามแม่น้ำสะโตงเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าชนะเลยนะฮะ ส่วนฝั่งขวามือสุดเลยก็จะเป็นองค์พระนเรศวรทรงง้าวนะฮะ พระง้าวนะฮะ ขึ้นบนหลังช้างที่ต่อสู้กับข้าศึกจนชนะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็องค์กลางพระนเรศวรก็ถือว่าประกาศอิสรภาพนะครับ เทน้ำลงดินเนี่ย ถือว่าชนะเลยนะ เป็นภาพบรรยากาศที่บ่าวโบ้เองดีใจหลายเนาะ ขนลุกเลยมากราบไหว้เนี่ย เพิ่นจะมีการก่อสร้างอีกพี่น้องเอ๋ยนะ องค์ที่สูงเนี่ย 109 เมตรเนาะพี่น้องเนาะ องค์ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่อาจจะ 18 เมตรเนาะพี่น้องเนาะ โดยประมาณนะ 15 ถึง 18 เมตร ท่านผู้ชมครับ ถือว่ามื้อนี้บ่าวโบ้เองก็ได้มีโอกาสมากราบไหว้สักการะนะฮะ องค์รูปหล่อนะฮะ ทองเหลืองทองแดงนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ขององค์พระนเรศวรมหาราชที่ประกาศอิสรภาพเนาะพี่น้องเนาะ ลานแห่งนี้นะครับอยู่ที่อ่างทอง ท่านผู้ชมสามารถเข้ามารับชมและกราบไหว้ขอพรได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นภาพบรรยากาศที่บ่าวโบ้เองก็ถือว่าได้เข้ามาเห็นและสัมผัสโดยตัวเอง ท่านใดที่มักคลิปบ่าวโบ้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวโบ้นะท่านผู้ชมนะ สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สำบายดี สวัสดีครับ